แต่หากเราเจอสิ่งที่ไม่ดีทำให้จิตใจเราเศร้าหมองหรือทำให้จิตใจเรามีกิเลสตัณหาอุปทานมันมากขึ้นนะคะพระพุทธองค์ก็บอกให้เราเนี่ยเพียรที่จะละมันนะคะสลัดทิ้งไปนะคะแล้วก็เพียรที่จะไม่เอาของใหม่เข้าคือไม่เอาอกุศลอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ที่เราเขาหมายถึงว่าก็คือ
อืม
เมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาขึ้นนะคะสิ่งหนึ่งที่พระพุทธองค์ให้ตรัสสอนก็คือว่าเพียรตั้งสติสัมปชัญญะเมื่อมีสติสัมปชัญญะแล้วค่ะพี่นกคุณผู้ชมใจอ่ะมันจะเริ่มเป็นกุศล เมื่อจิตเป็นกุศลน่ะสมาธิมันจะเกิดตั้งมั่นได้ง่ายเมื่อสมาธิเกิดตั้งมั่นได้ง่ายค่ะปัญญาญาณมันก็จะเกิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาอะไรมันแก้ยังไงหากเราต้องแก้ไขอะนะคะแต่ถ้าในเรื่องของการละบาปอกุศลน่ะ
ค่ะ
พระพุทธองค์ก็ตรัสเรื่องอานาปานสติที่เพียรเวลาที่จิตใจเราหนักอะค่ะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเข้า มันจะเห็นถึงการดับไปของปัญหาหรือความทุกข์ในใจณขณะนั้นๆที่เราเพียรเจริญสติสัมปชัญญะค่ะพี่นกคุณผู้ชม
อ
ถ้าเราทำจริงๆเราจะเห็นว่าทุกข์
ืม
ใจที่มันหนักหน่วงอะ มันจะสลายหายไปจากการที่เราเพียรที่จะสลัดมันทิ้งไปโดยการที่มาอยู่กับองค์ภาวนาหรืออยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับกายคตาสตินี้เองอะค่ะ
ค่ะ